และการแสดงชุดแรก เดียวชิง
เริ่มต้นจากสามชั้น ต่อด้วยสองชั้น ชั้นเดียวจ้ะชั้นครึ่ง ครึ่งชั้น ไม่มีชั้น ว้าว
พวกมันตามล่าหาหญิงสาวพรหมจรรย์
อีเรียนอยู่ที่ไหน
มึงรีบหนีไปแล้วจนข้าผมมาจันอะมาตามหามึงฮะ
แทนที่เราจะอยู่เฉยๆแล้วปล่อยพวกมันมาล่าเราทำไมเราไม่ชิงไปล่ามันซะก่อนเลยวะอีเรียม
มีใครจะไปกับพวกฉันไหมจ๊ะ
พวกเองจะเดินทางก็เอาของพวกนี้ไปน้ำเต้าเฝ้าระวังลูกใหญ่ใช้กลางวันลูกเล็กใช้กลางคืน ระฆังมงคลลูกเล็กใช้กลางคืนลูกใหญ่ใช้กลางวัน กระบอกไม้ไผ่อันใหญ่ใส่น้ำมนต์อันเล็กใส่ข้าวหลาม
ข้าวหลามมันไปทำไมล่ะครับหลวงพ่อ
มันเป็นข้าวสารเสก
นี่ถึงขนาดเอาข้าวสารเสกไปทำข้าวหลามแล้วอะแล้วนี่น้องมนต์จะอยู่ยังไง
เขาอยู่ที่เดิมอะไร
ก็เส้นทางที่เราจะไปนะสิ มันเป็นเส้นทางมรณะแถมในป่ายิ่งลึกก็ยิ่งอันตรายนะเว้ยอีเรียม
ต่อให้ทางน่ากลัวแค่ไหน กูก็จะไป
อีเรียม
อะไรวะ
งูเห่าเพลิงมันอยู่ข้างหลังมึงอะ
กี่ตัว
สาม
สามตัวเลยเหรอวะ
สามสิบ อีเรียมแล้ววะ
มันอยู่นั้นน่ะทำไงดีอะมึงอย่าอยู่เลย แล้วทำไงดีอะ
เก่งเหลือเกินไอสัตว์ถามได้ทำไงไปเอาลงเร็ว
คอนกู โอ้โห ทั้งโล่ทั้งค้อนติดคู่กันเลย
อีเรียมซิ่ง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์